ช่องแนวกินบ้านบ้าน Channel สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ไปเปิดตู้เย็นเนาะว่ามีหยังเหลือ ก็มีเนื้อสับเหลือ มีไข่เนาะ ก็ว่าเลยว่าสิเฮ็ดผัดกะเพราเนื้อจ้า อันนี้ก็คือเฮามาทอดไข่ดาวจ้า แต่ว่ามันเป็นไข่ดาวหรือไข่แตกหรือไข่อิหยังก็ตามนั้นเนาะ ตามภาพมันบอกนั่นล่ะจ้า ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วก็สิเทน้ำมันออกจักหน่อยเด้อจ้า ให้มันเหลือน้ำมันบ่หลาย เฮาก็สิได้ผัดกระเทียมกับพริกที่เฮาแบบโขลกแบบหยาบๆ เนาะ บัดเฮาก็ใส่พริกกระเทียมลงไป แล้วก็ผัดค่ะ ผัดกระเทียมกับพริก ให้มันหอมนะจ้า ให้มันเหลืองจักหน่อยจ้า จ้า แล้วบัดนี้เฮาผัดไอ้กระเทียมกับพริกจนมันเหลืองแล้วเนาะ บัดเฮาก็เอาเนื้อสับที่เฮาเตรียมไว้อะจ้า เทลงไปจ้า เทแล้วก็ผัดไป ผัดไปสักพักหนึ่งเด้อจ้า ให้เนื้อมันสุกสักประมาณแบบ 80-90% เด้อจ้า เนื้อก็เริ่มสุกแล้วเด้อจ้า ก็เริ่มสุกประมาณ 80-90% แล้ว ต่อไปเด้อจ้า เฮาก็สิใส่น้ำมันหอยเด้อจ้า 2 ช้อนโต๊ะ ต่อไปก็สิเป็นซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะจ้า ผงชูรสเด้อจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะจ้า ต่อไปก็สิเป็นน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะคือกันจ้า แล้วก็คลุกเคล้าเด้อจ้า แล้วก็ผัดให้เนื้อที่เฮาผัดไว้กับเครื่องปรุงให้มันเข้ากันจ้า ผัดไปได้สักพักหนึ่งเด้อจ้า ผัดจนเนื้อสับกับเครื่องปรุงให้มันเข้ากันเด้อจ้า ต่อไปก็สิมาใส่ใบกะเพรา พอใส่ใบกะเพราลงไปแล้ว เฮาก็ผัดต่ออีกสักพักหนึ่งเด้อจ้า ผัดให้ไอ้กะเพรามันยุบเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ จ้า แล้วผัดกะเพราก็สุกแล้วเด้อจ้า ต่อไปเราก็สิเอาผัดกะเพราไปราดใส่ข้าวสวยร้อนๆ เด้อจ้า นี่จ้า ราดลงไปเด้อจ้า มันก็ร้อนๆ เนาะ กินร้อนๆ มันก็สิแซ่บเนาะ กับไข่ดาว ไข่ดาวหรือไข่แตก หรือไข่หยังก็ตามนั้นเด้อจ้า ผู้ใดว่าเห็นมันเป็นไข่อิหยังก็เนาะ พิมพ์มาบอกกันได้เด้อจ้า ก็ขอให้ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เมนูอาหารง่ายๆ ที่เฮาแบบหากินง่ายๆ เด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมกินแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า